จากการสังเกตพฤติกรรมเพื่อนในห้องเรียนพบว่าชอบอยู่คนเดียว ไม่ค่อยสนใจทำกิจกรรมบ่นว่าเบื่อหน่าย ไม่อยากมีชีวิตอยู่ จากข้อมูลงานแนะแนวและงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนพบว่ามีนักเรียนเป็นกลุ่มเสี่ยงต่อโรคซึมเศร้าทั้งหมด สิบแปด คน จากนักเรียนทั้งหมด สองร้อยยี่สิบ คน คิดเป็นร้อยละ แปดจุดหนึ่งแปด ค่ะ
สาเหตุ ปัจจัยภายในคือ อ่อนไหว รู้สึกว่าตนเองไม่มีคุณค่า เกิดจากพันธุกรรม สารสื่อประสาทในสมอง ปัจจัยภายนอกคือ สภาพแวดล้อมทางสังคม เช่น กลุ่มเพื่อน ครอบครัว ปัญหาด้านความสัมพันธ์
เป้าหมาย นักเรียนโรงเรียนกำแมดขันติธรรมวิทยาคม เกิดความตระหนักและความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับ ภาวะซึมเศร้า สอง ป้องกันและรักษานักเรียนที่มีภาวะซึมเศร้าระยะเริ่มแรก สาม นักเรียนรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และมีจิตอา
ทางแก้ จัดกิจกรรม หก กิจกรรม หนึ่ง กิจกรรมให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคซึมเศร้า เช่น เสียงตามสาย ทุกวันจันทร์ ให้ความรู้ทางโซเชียลมีเดีย สอง กิจกรรมศิลปะบำบัด เช่น วาดภาพระบายสี เปเปอร์มาเช่ หรือปูนปั้นปลาสเตอร์ สาม จัดกิจกรรมธรรมะบำบัด เช่น สวดมนต์ นั่งสมาธิ หรืออ่านหนังสือธรรมะ สี่ กิจกรรมคีตะบำบัด เช่น เล่นดนตรีไทย หรือดนตรีสากล ห้า กิจกรรมผักสวนครัวรั้วกินได้ เช่น ผักบุ้ง มะนาว และผักไฮโดรโปนิก หก กิจกรรมจิตอาสา เช่น ช่วยโรงเรียน วัด และชุมชน
หลักธรรมอริยสัจสี่ หนึ่ง ทุกข์ คือภาวะซึมเศร้าระยะเริ่มแรก ได้แก่ พฤติกรรมชอบอยู่คนเดียว ไม่ค่อยสนใจทำกิจกรรม มีอารมณ์หงุดหงิดแปรปรวน สอง สมุทัย คือสาเหตุภาวะซึมเศร้า ได้แก่ พันธุกรรม สภาพแวดล้อมทางสังคม สาม นิโรธ คือเป้าหมายได้แก่ การรณรงค์ให้เกิดความตระหนัก ถึงการป้องกันและรักษาเพื่อนที่มีภาวะซึมเศร้าระยะเริ่มแรก และมีจิตอาสา สี่ มรรค คือวิธีการแก้ปัญหาได้แก่ การสร้างเครือข่ายดำเนิน หก กิจกรรม